นกเขาง่าย
สวัสดีครับผมโต้งโอโจ้ครับ วันนี้มาต่อนกกับทีมงานครับนี่ครับ พามาครับ
หมายลับ
มาแล้วครับหมายแรกครับ ขอกันประมาณ สิบกว่านาทีครับ เนียดลั่นแล้วครับวันนี้ หมาไก่ครับ โอ้เหนื่อยเลยครับ <laughs> เอามาดูด้วยกันครับ เนียดลั่นแล้วครับ หมาแต่เช้าได้กำขาแล้วครับนาๆทุกท่านครับ เจ้าข้าครับวันนี้ โอ้ เหนื่อยเลยครับ มาทีมงานครับวันนี้นกมาเต็มหลังกับบ้าครับวันนี้ มาไกลครับมาอำเภอบัวใหญ่ครับ เอาไหนนก เฮ้ยยังอยู่ไหม โอ้เห็นหางอยู่เนาะ นี่ครับ ครับหน้าทุกท่านครับนี่ ใส่ไว้นี่ครับ เอาลงดู <laughs> โอ้ดินดินครับยังมีดินอยู่ โอ้ เอาลงไปไหมน่ะ โอ้นกบินเปล่าเลย เนี่ยบิดมา ครับดินออกมาแล้วครับ วันนี้ทีมงานพามาต่อกับบ้านครับบัวใหญ่ครับ บอกว่า นกอำเภอหนองบุญมากก็โชคชัยมันไม่คือนก <laughs> นกบัวใหญ่ครับ นกบัวใหญ่แกว่าหมาดิจัดเลยครับหมาจัดเนี่ยจริงๆครับอย่างแกว่าครับ
นกป่ากันเป็นร้อย
นกป่าเยอะครับ เจ้าขากทำได้แล้ววันนี้ครับ เอาลงมาดูตัวครับ นี่ครับพเนียดใหม่เนาะนี่พเนียด ที่สั่ง อาจารย์มินเนาะครับเนาะ อาจารย์มินครับ ที่สั่งมาพเนียดสองทางครับ นี่ครับดูตัวตนครับนกเสียงเพาะเลยครับเสียง
โอ้สวยดี
เล็กไปกลางครับโอ้ดูสนับปีกนะนะอาจารย์ทุกท่านครับโอ้ยนก บัวใหญ่สนับปีกงามเลยครับ <laughs> อันนี้ครับเดี๋ยวปลาไปปลดไป ไป
เป็นรถเลย
เดี๋ยวตามไปดูเสียงกลางตรงนี้ครับตัวนึงครับ ได้ยินเสียงครับ นั่นครับ
คู่กันอยู่นู่น
นี่เสียงมันครับ เดี๋ยวผมตามไปดูครับ นะอาจารย์โอ้ยปลดล็อกได้ครับมาปลดล็อกกับบัวใหญ่ครับ มาจากบ้านร้อยสามร้อยสี่สิบโลครับ <laughs> โอ้หมานหมานหมานนะครับ นาหน้าท่านไหนอาจารย์ท่านไหนที่ออกวันนี้นะครับน้องขอให้หมานเหมือนผมครับวันนี้ มีหมานแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูอีกจักคลิปเนาะแต่ตอนนี้ผมจะให้ดูคลิปติดตัวแรกกันครับ เดี๋ยวตอนเย็นมายังไงผมจะรายงานอีกทีครับ มันจะได้คนละกำกี่หกี่กำขาเนาะ หมาแล้วครับนกมา ห้าหกต่อครับมาสามคนครับ อำเภอบัวใหญ่ครับ แต่หมู่บ้านอะไรยังไม่บอกครับหน้า อาจารย์แกไม่บอกแค่ว่าหมายลับหมายลับว่า <laughs> แกบอกว่าหมายลับว่ะ ครับใจรักครับมาไกลครับ แต่ก็ได้เต็มครับ หมันแล้วหมันแล้ว พาไปเอานกมาดูตัวตนครับนกอู้สนับปีก งามขนาดครับ งามคักครับ แต่อ้างของเฝ้าสักหน่อยเด้อ ว่าเป็นต้นตายกลัวเหยี่ยวมาจับไง
น่าจะเป็นต้นนู่นกันนะ น่าจะเป็นต้นนั่นครับ
ไอ้ปีมเนี่ยมันหนักเฮ้ย เสียงหน่อยปีมเห็นไหม
ไม่ใช่
นกป่านี่
นกป่าคูกันเองนกป่ามันมาก
นี่ครับนานาอาจารย์ทุกท่านครับ นกกุ๊กเดียวครับ เขากันประมาณสิบนาทีเนี่ยครับ <laughs> มีบัวเต็มเลยครับ สองสามเซนสี่เซนนะครับ โอ้หลายตัวงามขนาดครับ เดี๋ยวจะปลดออกมาดูครับไป
กดทางรถเลย
มันหมานนะเนาะ แป๊บนึงครับ
ซื้อให้ก็ได้
นี่คือต้นไหนล่ะครับ
ทั้งต่ำนี่ครับ
โอ้
<laughs>
ต้นเสียงใหญ่สิ
เสียงกลางๆครับไอเสียงใหญ่อยู่อยู่ป่าอยู่อยู่คานั่นครับ เดี๋ยวจะลองตามไปใส่ดูครับ นี่ไหนเป็นไอเสียงกลางตัวตรงนี้ครับตัวล้านๆเนี่ย
อืม ติดจักตัวลงมือนี่
เพิ่งมาถึงนี่ครับใส่ไม้เรียกครับ
หัวตะมาหอดว่าหันนะครับหัวตะมาหอดจากสิบนาทีแล้วก็จอดรถขึ้นเลย
ครับ ขึ้นเลยก็ได้รุ่นเลยครับ
เอาใส่ต้นไหน
ใส่ต้นข้างล่างเนี่ยครับเป็นต้น
ต้นต้นกระเดาอยู่ข้างล่างครับ
สะเดาครับ
อืม ในป่าอ้อยติ
ครับนี่แหละริมป่าอ้อยนี่ครับ
ข้างป้าอ้อย
อืม โอ้ที่ดีเลยมาตะวันเอง
โอ้มาแต่
ผมอยู่หนองพ่วงนี่แหละครับ
โอ้นกมาหลายตัวนี่
หลายอยู่ครับ
นกมาสาม
เอามาเพื่อโตเล่นได้ว่าเล่นได้
มาไกลเนาะ
อืม
เอามาหัด
อืม
เดี๋ยวจะขาดทำได้เด้อ
เก่งเว้ย
<laughs> คนต่อหลายแบบกันนี่
โอ้ตัวหลายครับด้วยกัน
โอ้ มาคนต่อหลายเก่งคักงะ <laughs> คนต่อ โอ้ เดี๋ยวพัก พักอ่ะ พักอ่ะ โอ้สนับปีกสวยครับนับหางนะครับนานาอาจารย์ทุกท่านครับหนึ่ง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองเซนครับ บัวเต็มก็มีครับนี่ครับสามเซนสี่เซนนะครับนี่ครับ บัวเต็มครับ เดี๋ยวขาดทำได้แล้วปลดล็อกแล้วครับตะเกียบตูด ห่างๆแต่แข็งครับแข็งป๊อกเลย เอาละครับสวยครับ นกบัวใหญ่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนานาเนาะ นี่ครับฝากคลิปไปด้วยนะครับครับ อ่าทีมงานครับนี่ อ่าดูนกต่อดูกรงนกต่อแล้ว
ข้างล่างอีก
มาข้างล่างนี้ครับนี่ นกต่อมาเยอะครับวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปทำคลิปต่อไปครับ นี่ครับนกบัวใหญ่ครับหลายตัว ห่างจากบ้านร้อยสามร้อยสี่สิบโลครับ มีกำขาแล้วครับขอให้มันหมานนะครับเด้อสวัสดีครับ